ฮัลโหล what's up man นะครับก็ขอกราบสวีดัสคุณผู้ชมทุกท่านเลยครับก็อยู่ผมรายการ RAP'TUM Gamer เช่นเคย โอเย่นะครับวันนี้นะฮะเราก็อยู่ในเกม Minecraft นั่นเองนะครับกับการโปรโมทเซิร์ฟ Minecraft นั่นเองนะวันนี้เราก็อยู่กับเซิร์ฟแนว mod นั่นเองนะครับก็เป็นเซิร์ฟแนว MMORPG Farm นั่นเองนะครับว้าวดูตัวละครของเขาสิโคตรเท่นะครับแล้วก็ภายในเซิร์ฟนะฮะก็ถือว่าสุดยอดเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบเซิร์ฟแนวนี้นะก็อย่าลืมโหลดด้วยนะครับแล้วก็ไม่ต้องลบตัวเกมนะครับก็สามารถไปติดตั้งได้เลยนะครับง่ายๆนะฮะเดี๋ยวตัวดาวน์โหลดนะครับจะอยู่ด้านล่างdescription นะครับก็ไปดาวน์โหลดกันได้นะแล้วก็อย่าลืมไปสมัครที่หน้าเว็บด้วยนะครับเมื่อคุณผู้ชมนะครับเข้าเซิร์ฟมาครั้งแรกนะครับจุดเกิด spawn ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับมันก็จะขึ้นมานะครับสอนวิธีการเล่นด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่รู้นะครับว่าวิธีการเล่นเล่นยังไงโอเคแล้วก็ทำการกดตัว E นะครับแล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับเป็นวิธีเล่นนะครับก็จะมีบอกเลยนะอันนี้เป็นสร้างปาร์ตี้ยังไงนะครับอันนี้อันที่2จะเป็น ลงดันยังไงนะครับอันที่3ก็หาเงินยังไงนะครับ แล้วก็ใช้ skill ยังไงนะครับขายของยังไงนะครับแล้วก็สามารถ train ของยังไงได้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นคำสั่งทั่วไปนะครับตามนี้เลย คุณผู้ชมเห็นทางด้านขวาไหมครับเขาก็จะมีคำแนะนำบอกด้วยนะครับก็จะมีต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะกดตัว K ติดต่อทางเซิร์ฟหรือเปล่านะครับกดตัว B เป็น VP นะครับ กดตัว H นะครับ ก็จะเป็น shop นะฮะว้าวมี shop ด้วยนะครับโอเคโอ้โหดูชุดคนนี้สิโคตรเท่มีมังกรด้วยว้าวอย่างแจ่มน่ารักมากเลยนะตัวมังกรนะครับด้านขวานี่เขาเป็นที่รักษาฟรีนะครับถ้าเกิดว่าใครเลือดลดนะฮะก็มาทำการคลิกขวาได้เลยนะครับ นี่เลือดเราก็จะเต็มหลอดทันทีนะครับด้านซ้ายตรงนี้ครับก็จะเป็นร้านค้า NPC นะครับแล้วก็สามารถเดินเข้ามาดูได้นะครับ เรามาดูกันนะครับว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ อันนี้เป็นช่างเหล็กนะฮะโอราฟโอ้โหโคตรอ้วนเลยนี่มีตีบวก item สร้าง item นะฮะแยก ส่วน item นะครับผมคิดว่าเป็นเซิร์ฟที่น่าเล่นสนใจมากๆเลยนะสำหรับใครที่ชอบเซิร์ฟแนวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นขายของนะตัวอย่างที่ผสมแล้วนะครับ โอเคตอนนี้ก็เป็นไอเทม patch 8นะครับคืออะไรไม่รู้นะก็ทำการคลิกขวาดูสิว้าวอันนี้เป็นไอเทม patch 7นะครับอันนี้เป็นสัตว์ขี่ มีสัตว์ขี่ด้วยนะครับโอ้โหมีม้ามีมังกรนะครับอย่างเท่ อันนี้เป็นไอเทมทั่วไปนะครับก็สามารถมาดูกันได้นะครับแล้วก็ศึกษากันเอาเองนะครับอันนี้ก็เป็นขายของรางวัลกิจกรรมนะครับ โอ้โห โคตรเยอะเลยนะโอ้ยมีกัปตันด้วยนะครับ ชุด costume นะครับโคตรเท่มีลูฟี่ด้วยเมื่อกี้เห็นแวบๆนะครับไปแล้วก็ไปจากที่นี่กันนะครับตรงนี้ก็มีเรือจอดอยู่นะฮะน่ารักมากเลยอันนี้ป้ายเขาเขียนไว้ว่าอะไรวะมันไม่มีป้ายบอกอ่ะน่าจะเป็นจุด warp PVP หรือเปล่านะครับจุดเกิด PVP 1นะฮะจนถึงPVP 5เลยนะครับ น่าจะเป็นลานประลองมั้งนะครับแล้วนี่ไข่เนี่ยน่าจะเป็นใครสักคนนะครับอันนี้ก็มีถังขยะอยู่ด้วยนะครับโอเคแล้วก็เดินข้ามสะพานมาแล้วใช่ไหมอันนี้มีรับของเริ่มต้นได้ที่ MC Quest นะครับไหนรับของเริ่มต้นตรงไหนวะอันนี้เป็นตู้เหรียญแดงนะฮะ ก็ต้องมีเหรียญด้วยนะครับถึงจะเปิดได้นะครับอันนี้เป็นตู้เหรียญเขียวนะครับตรงนี้ก็จะมีภารกิจอยู่ด้วยนะครับ quest อยู่ตรงนี้เลยนะแล้วก็ทำการคลิกขวาดูซิการเดินทางเริ่มต้นขึ้นแล้วหาวิธีเข้าไปยังอะไรสักอย่างนั่นแหละนะครับเพื่อปลดปล่อยนะฮะเหล่าวิญญาณปีศาจใน มินิอะไรสักอย่างนะแล้วก็สังหารพวกมันเพื่อปลดปล่อยวิญญาณขอให้เธอโชคดีนะแล้วก็ทำการกดรับภารกิจเลยนะครับปั๊บ นี่นะฮะการเดินทางเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ ฆ่ามอเตอร์นะครับให้ครบ30 ครั้งนะแล้วกลับมารายงานความคืบหน้าให้กับเจ้าหญิงคนนี้นะครับหรือเปล่าวะโอ้โหเดี๋ยวไอ้แหลมๆนี้เป็นทิ่มตาผมอยู่แล้วโอ้โหอันนี้เขาเขียนไว้ว่าแลกแหวนนะครับบั๊กจากกล่องลิงนะครับนี่รับไอเทมเริ่มต้นตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็สามารถรับเลยนะปุ๊บ รับมานะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นคันธนูหรือเปล่านะครับแล้วก็ลูกธนูแล้วก็มีดาบด้วยนะครับ อันนี้เป็น costume นะครับเราก็เอาเป็นผู้ชายไปแล้วกันเนาะโอเคให้เราทำการกดตัว E นะครับแล้วก็มาที่ฟังก์ชันด้านซ้ายนะครับเห็นไหมมันจะเขียนว่าสวมใส่แฟชั่นนะครับที่เรากดรับมานะฮะอันนี้เป็น costume นะหรือว่าเสื้อผ้านั่นเองนะครับเราก็เอามาใส่ตรงนี้เลยนะครับ นี่แค่นี้เราก็เป็นตัวผู้ชายแล้วนะครับโอ้โหโคตรน่ารักมีหูฟังด้วยนะครับจัดว่าแจ่มฮะแล้วก็จะมีดาบแล้วก็มียานะครับอันนี้ก็จะเป็นดาบนะฮะการถือนะครับท่าทางก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคันธนูนะครับ ฟาดดาบแล้วมันแปลกๆว่ะด้านนี้ก็จะเป็นการแลกสัตว์เลี้ยง VP นะครับ มีแลกสัตว์เลี้ยง VP ด้วยนะครับแล้วก็นี่เป็นอะไร CPT คืออะไรไม่รู้นะครับอันนี้เป็นชิ้นส่วนนะครับ ชิ้นส่วนต่างๆนะครับอันนี้ชิ้นส่วนที่2นะครับ ก็มาศึกษากันได้นะครับอันนี้เป็นว่านธรรมดานะครับอันนี้ก็คือขายของนะเทศกาลคริสต์มาสนั่นเองนะครับเอ๊ะเดี๋ยวนะมันยังไม่ถึงเลยดิ มันมาได้ไงวะโอ้โหมีซานตาคลอสด้วยนะครับแล้วก็ลูกอมนะครับนี่สัตว์ติดตามนะป้ายตรงนี้นะครับเขาบอกว่าเวทมนต์นะครับบ้านหลังนี้หรือเปล่านะครับ ลองเข้าไปดูดิโอ้ยมีแม่มดอยู่ด้วยนะฮะจอมเวทมีล่านะครับอันนี้เป็นผสมกิลนะครับ โอ้โหน่ารักมากเลยอะชุดฟุ้งฟิ้งมากนะครับแล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็น skill ใช้งานนะครับแล้วก็ skill ต่างๆนะครับไปแล้วก็เดินออกไปดูข้างนอกกันนะครับไอ้2ตัวนี้มันเขียนไว้ว่าอะไรเนี่ย item ใหม่นะครับแล้วก็จะมีที่รักษาฟรีนะครับอยู่ข้างทางด้วยนะครับมันก็จะมีอยู่ข้างหน้าตรงนู้นนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวนะฝนยังไม่ตกนี่กางร่มทำไมวะเนี่ย อันนี้เป็นโปรโมชั่นปีใหม่นะครับโอ้ยเดี๋ยวนะมีชุดอันนี้ด้วยอ่ะนะครับนี่ลูฟี่อยู่นี่นะครับแล้วก็มี ranger นะครับโอ้โหครบทุกสีเลยถือว่าแจ่มเลยนะฮะอันนี้ก็จะมีภารกิจอยู่ด้วยนะเป็นเจ้าชายกับเจ้าหญิงปะวะเนี่ย อันนี้ก็เป็นเลือกอาชีพนะครับตรงนี้ก็จะมีช่างหลอมอยู่ด้วยนะครับช่างเหล็กโอราฟนะครับวันพุงนี่ป่องออกมาเลยนะครับด้านในนี้คืออะไรเนี่ยหรือว่าไม่น่าจะมีอะไรนะครับไม่มีอะไรนะฮะก็เป็นบ้านเฉยๆนะครับ ว้าวข้าวถือว่าสวยใช้ได้เลยนะก็เป็นเซิร์ฟ mod นะฟาร์มอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับก็เหมือนเซิร์ฟเอาชีวิตรอดนะครับก็ผสม MMORPG นะครับด้านฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับไปเราไปเดินดูที่อื่นกันบ้างนะครับด้านหลังตรงนี้นะครับแล้วก็มีทางเดินไปอีกนะครับอันนี้เขาเขียนว่าเนี่ยตัดแต่งผมนะครับเฮ้ยมีร้านตัดทรงผมด้วยอันนี้เป็นช่างตัดผมนะฮะเหมยลี่นะครับโอ้โห บักแตงโมบักแตงโม ดูเหมือนว่าตัวร้านนะครับยังไม่มี item นะฮะโอเคไปแล้วก็ออกไปจากนี้ก่อนนะครับอันนี้ก็จะมีฝากของด้วยนะครับให้พี่แว่นนะฮะแต่งตัวนี้เหมือนนักสืบเลยนะครับนี่โคนันปะเนี่ยนะครับ มีช่องเก็บของด้วยนะครับอันนี้ก็จะมีถังขยะนะฮะเอ๊เซิร์ฟนี้นะมันนั่งได้หรือเปล่าวะโอเคนั่งไม่ได้นะครับมันอ๋อนี่ไงมันมีเก้าอี้ของมันอยู่นะครับมันก็ยังนั่งไม่ได้อยู่ดีนะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์นะครับก็เดินเข้ามาดูกันนะฮะขายอุปกรณ์เสริมนะครับอุปกรณ์สวมใส่นะครับแล้วก็แฟชั่นใหม่แล้วก็ของแฟชั่นนะครับ นี่เต็มเลยนะฮะ มีไม้แบตด้วยเห็นแวบๆนะครับ แล้วก็จะมีดาบอุปกรณ์ต่างๆนะครับแล้วก็พวกชุดนะฮะเยอะแยะเลยนะครับนี่ คนนี้ก็จะมีสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับน่ารักมากเลยนะฮะเดินตามต้อยๆเลยนะครับ ด้านนี้มีเหล็กไหมเรามาดูกันนะครับ ตรงนี้มีท่าเรือนะครับสงสัยไม่น่าจะมีอะไรนะครับเนี่ยตรงนี้นะฮะไปแล้วก็ออกไปจากที่นี่กันนะครับ แล้วก็เดินเข้ามาข้างในนะครับบ้านหลังนี้ก็ไม่มีนะครับ โอเคตรงนี้ก็จะมีจุด warp หรือเปล่านะครับอันนี้เป็นระวังมอเตอร์นะครับอันนี้ไปตลาดของผู้เล่นนะครับ ประตู warp หมู่บ้านนะครับโอเคเลเวล20บวกนะครับไปหมู่บ้านต่างๆนะครับแล้วก็ไปเมืองโอเคนี่ก็จะมีอะไรเนี่ยถ้ำซานต้าคลอสนะฮะเฮ้ยเราไม่เข้าหรอกเว้ย เรามาดูตรงนี้กันนะครับอันนี้วางระวังมอเตอร์นะครับแล้วก็โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยโคตรเท่อะโอ้โหเอามาโชว์ใช่ไหมเนี่ยเรามีดาบอยู่นะฮะเราก็ไม่ต้องกลัวนะครับอันนี้เป็นตัวอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวทำไมอ๋อ ตีดูดิอ้าวทีเดียวตาย นี่เอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโหดหรือเปล่าวะโหดเหรอโหดเอ๊ะคงไม่โหดหรอกตายตายอันนี้ก็จะมีภารกิจอยู่ด้วยนะครับอันนี้เขาบอกว่าสวัสดีข้าคือผู้มอบหมายภารกิจตอนนี้ท่านกำลังทำภารกิจที่ศูนย์อยู่นะครับ ค้นหาย่านูบย่านูมิอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับหาได้แถวชายหาดหน้าเมืองนะครับโอเคก็ตามนี้เลยนะฮะไอ้พวกนี้เราก็ตีก่อนเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นถือดาบก่อนหวดครับดิหวดหวด โอ้ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วโอ้โหกว่ามันจะตายโคตรนานเลยนะครับไปแล้วก็ไปจากที่นี่กันนะครับเราก็เดินไปข้างหน้าเลยนะฮะเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็จะมี monster อยู่ด้วยนะครับโอ้โหตัวอะไรอยู่เนี่ยเดี๋ยวฮึบตีดิฮึบเฮ้ยโอ้ยโอ้โห โอ้โหเลือดมัน100 กว่าคุณผู้ชมนะฮะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าตามกูมาช่วยกูด้วยโอเคด้านนี้ก็จะมีไอเทมทั่วไปด้วยนะครับ อันนี้เหมือนหลอดยาเลยนะฮะโอเคแล้วก็จะมีตัวขายคลังด้วยนะครับแล้วก็ XP นะครับด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะมี dungeon นะครับนี่ dungeon อยู่ตรงนี้เลยนะฮะ นี่ขายไอเทมทั่วไปนะครับมันจะมีตามจุดต่างๆเลยนะฮะอันนี้ป่าลับของเจลลี่นะครับอันนี้เขาบอกว่าเป็นลูกท้อยอดเขานะครับไม่รู้ว่ามันเก็บยังไงนะฮะป้ายตรงนี้นะครับเขาบอกว่าขึ้นไปเก็บลูกท้อยอดเขานะครับ น่าจะเก็บตรงนี้หรือเปล่านะครับแล้วก็จะมีต้นไม้ด้วยนะฮะนี่ถ้ามาตอนกลางคืนนี่โคตรน่ากลัวเลยเนี่ยตรงเนี้ยโอเคตรงนี้ก็จะมี NPC ยืนอยู่นะครับเยอะแยะเลยนะก็มีหมู่บ้านตรงนี้นะครับ โอเคแล้วก็เดินตรงไปอีกแล้วกันนะฮะเฮ้ยตัวอะไรเนี่ย ค้างคาวนะครับตัวนี้เป็นค้างคาวนะครับเฮ้ยคุณยายทำอะไรน่าจะโหดนะเนี่ยเดี๋ยวลองตีดูดิพัวโอ้โหเลือด500กว่าไอ้เหี้ยกูสู้ไม่ได้หรอกกูไปก่อนแล้วดาบกูก็กากเลยนะฮะ ตามมาเนี่ยโอ้ยคุณยายเดี๋ยวใจเย็นโอเคครับเราก็กลับไปที่สปาวกันนะครับโอเคตรงนี้เมื่อกี้ตอนแรกมันไม่ขึ้นนะครับตอนนี้มันขึ้นแล้วนะมันบอกว่าเติมเงินคูณ2นะจนถึงสิ้นเดือนนะครับ wallet คูณ 2.2 นะครับตามนี้เลยนะเว็บไซต์เขาก็มีบอกนะครับแล้วก็คุณผู้ชมนะครับอย่าไปลืมเลือกอาชีพด้วยนะครับนี่เลยเลือกอาชีพก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่โอเคมี3อาชีพด้วยกันนะครับแต่ละอาชีพก็จะแตกต่างกันไปนะฮะก็มาดูกันได้นะครับ ผมจะเอาเป็นอันแรกแล้วกันนะฮะไม่รู้ว่าคืออะไรแล้วก็เลือกไปแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะแล้วก็ไปศึกษากันได้นะครับหรือไม่ก็ถ้าเกิดว่าไม่รู้ตรงไหนเป็นตรงไหนนะครับก็ถามแอดมินในเซิร์ฟก็ได้นะครับหรือไม่ก็ถามประชาชนทั่วไปนะครับภายในเซิร์ฟโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะฮะผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนเลยนะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนะก็ลืมกดไลค์กด Subscribe ใจผมเป็นภาพสิ่งใหม่จาก RAP'TUM GAMER เช่นเคยโอ้ยการ part หน้าจะไปตามดูบ๊ายบายแล้วเจอกัน จุ๊บจุ๊บ
เราลองมาคบกันดูไหมเหนื่อยใจเมื่อไรก็แค่พักแค่อยากจะเรียกเธอที่รักถ้าเธอไม่ว่าอะไรเราลองเป็นแฟนกันดูไหมให้ฉันคนนี้เป็นที่พักแค่อยาก